างค่ะ ต้นที่สอง เว้าแล้วก็ไปละ
เว้าแล้วก็ไป เว้าแล้วก็ไปละ
นี่ละกล้วยด่าง เพิ่นว่าด่างคือเฮาบ่ เฮาก็สิว่าด่างเนาะ ต้นที่ไล่ไปเพิ่นมาให้ 40,000 แล้วเพิ่นอยากเห็นหน่อมัน หน่อมันบ่ทันได้โผล่ออก อันนี้ต้นที่สอง เพิ่นมาให้ 40,000 แล้ว ต้นที่โพสต์ไปรอบแรก อันนี้มันต้นที่สอง อันนี้กะสิด่างตัวเนาะ มันกะด่างอยู่นี่ มันยังต้นน้อยอยู่ ได้จักใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดใบ หาก็ได้แปดใบ
เฮาเห็นอยู่ แต่ว่าตอนนั้นมันบ่ทันได้ด่าง
ต้นอยู่บ้านมันสูงแล้ว ก็ดีใจอยู่ แต่ว่าหากบ่ทันได้ขายดอก 40,000 เขามาให้อยู่ แต่เพิ่นก็อยากได้หน่อ อยากเบิ่งหน่อมันซะก่อน แล้วจั่งสิขาย หน่อมันมีสองหน่อ บ่ทันได้ทางขึ้น ยังบ่ทันได้ทางขึ้นสูงอยู่ สิบอก เอาไปใส่บัดนี้ เอาไปนำหญ้าหั่นบ่
ขุดโลด ขุดเอาไปโลด
ก้นเลยบ่
เออ
เว้าแล้วก็ก้น
ก่อนที่มันสิเหี่ย
คันเอาไว้นี่มันสิเหี่ย เอาไปเสื่องไว้ก่อน เพราะว่าผู้ใดก็อยากเห็น ผู้ใดก็อยากได้ ก็เลยสิก้น เอาไปเสื่องไว้ นี่ล่ะ ก็สิใส่กระเข่งอันนี้ล่ะ
มาเลาะเบิ่งแม่ เบิ่งนี่ก็ได้อยู่
อ่ะนะ จบ โอเค
จบแล้วบ่